ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวแรก แต่ก้าวนั้นต้องมาพร้อมกับวินัย ความคิดบวก และการลงมือทำ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้ผมอยากจะชวนคุณมาพูดคุยถึงสิ่งสำคัญที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำแนะนำทั่วไป หรือเทคนิคเล็กๆ แต่คือรากฐานของความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายอะไรไว้ หรือคุณกำลังมองหาวิธีที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ผมเชื่อว่าสามสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้อย่างแน่นอน คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางครั้งชีวิตเหมือนวิ่งวนอยู่ที่เดิม เราทำงานหนัก เราวางแผน เราทุ่มเท แต่ผลลัพธ์กลับไม่ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ หรือบางทีเราอาจมองไปที่คนอื่นแล้วสงสัยว่า ทำไมชีวิตเขาถึงดูง่ายจัง ทำไมเขาทำได้ทุกอย่าง ในขณะที่เรายังติดอยู่ที่เดิม ความจริงก็คือ ไม่มีใครที่เกิดมาพร้อมกับความสำเร็จ ทุกคนล้วนต้องผ่านการพัฒนา ฝึกฝน และต่อสู้กับตัวเอง สิ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นไปถึงฝั่งฝันได้ ไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือการกระทำที่มุ่งมั่น และการฝึกฝนที่สม่ำเสมอ สิ่งนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่เชื่อเถอะครับว่า คนส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน หรือไม่เข้าใจว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคืออะไร วันนี้ผมอยากแบ่งปันกับคุณด้วยสามสิ่งสำคัญ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่เคล็ดลับธรรมดา แต่มันคือเสาหลักที่ช่วยให้ชีวิตคุณก้าวไปในทิศทางที่คุณต้องการ และเมื่อคุณฝึกฝนสิ่งเหล่านี้จนเป็นนิสัย คุณจะพบว่าคุณไม่เพียงแค่พัฒนาตัวเอง แต่คุณจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างรอบตัวให้ดีขึ้น สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงนั้นเหมาะสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษา พนักงานประจำ ผู้ประกอบการ หรือใครก็ตามที่กำลังมองหาเส้นทางที่จะพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่คุณฝันไว้ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด หรือพร้อมที่สุดในตอนเริ่มต้น เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถเริ่มต้นได้ทันที ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของชีวิต ลองคิดดูครับ ความสำเร็จในชีวิตก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ คุณไม่สามารถหวังให้ต้นไม้เติบโตในวันเดียวได้ คุณต้องรดน้ำ ใส่ปุ๋ย และดูแลมันอย่างสม่ำเสมอ และทั้งสามสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ น้ำ ปุ๋ย และแสงแดด ที่ต้นไม้แห่งความสำเร็จในชีวิตคุณต้องการ ดังนั้นหากคุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น มาค้นพบไปด้วยกันครับว่า สามสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณสำเร็จทุกด้านในชีวิตนั้นคืออะไร พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นเดินทางไปด้วยกันเลย ข้อที่หนึ่ง การจัดการตัวเอง ฝึกวินัยให้เป็นศิลปะของชีวิต คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจชื่อดัง นักกีฬาโอลิมปิก หรือแม้แต่นักคิดที่สร้างแรงบันดาลใจ พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเสมอ นั่นก็คือวินัย พลังของการจัดการตัวเองอย่างมีวินัยไม่ได้แค่ช่วยให้พวกเขาทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น แต่ยังเป็นรากฐานที่ทำให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน วินัยคือพื้นฐานของทุกความสำเร็จ วินัยไม่ใช่แค่เรื่องของการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ แต่มันคือการเลือกสิ่งที่ถูกต้องและทำสิ่งนั้นซ้ำๆ จนมันกลายเป็นนิสัยของชีวิต มันคือการสร้างระบบที่ช่วยให้คุณทำสิ่งสำคัญได้ โดยไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ หรืออารมณ์สนับสนุน ลองคิดดูครับว่า ถ้าคุณสามารถควบคุมตัวเองได้ในทุกๆวัน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน วินัยเป็นสะพานเชื่อมระหว่างความฝันและความสำเร็จ คุณอาจมีเป้าหมายใหญ่ในชีวิต เช่นอยากเริ่มต้นธุรกิจ อยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น หรืออยากเปลี่ยนแปลงชีวิตในด้านใดด้านหนึ่ง แต่หากไม่มีวินัย ความฝันเหล่านั้นจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา เพราะวินัยคือสิ่งที่เชื่อมระหว่างสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณทำได้จริง คนจำนวนมากล้มเหลวไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีพรสวรรค์ แต่เพราะพวกเขาขาดวินัยที่จะทำสิ่งสำคัญในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หากคุณฝึกวินัย คุณจะมีพลังที่จะไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ทุกวัน วินัยไม่ได้เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้ ตัวอย่างเช่น ตื่นนอนตรงเวลา การตื่นให้ตรงเวลาในทุกๆวันเป็นก้าวแรกที่ช่วยให้คุณควบคุมวันของคุณได้ ตั้งเป้าหมายรายวัน เขียนสิ่งที่คุณต้องการทำในแต่ละวัน และจัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจน จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เสียเวลา เช่นการเลื่อนโซเชียลมีเดียโดยไม่มีเป้าหมาย ทำสิ่งที่ยากก่อน งานที่สำคัญและท้าทายที่สุดควรทำก่อน เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นวัน สิ่งเล็กๆเหล่านี้เมื่อทำซ้ำๆจะกลายเป็นรากฐานที่แข็งแรงในชีวิตของคุณ วินัยไม่ใช่กรอบที่จำกัด แต่มันคืออิสรภาพที่แท้จริง หลายคนมองว่าวินัยเป็นสิ่งที่บีบคั้นชีวิต หรือเป็นกรอบที่ทำให้เราสูญเสียความสุข แต่ในความจริง วินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณมีอิสระที่แท้จริง ถ้าคุณมีวินัยในการจัดการเวลา คุณจะมีเวลาเหลือมากขึ้นสำหรับสิ่งที่คุณรัก ถ้าคุณมีวินัยในการทำงาน คุณจะมีผลลัพธ์ที่น่าภูมิใจ และมีชีวิตที่สมดุลมากขึ้น นักเขียนชื่อดังจ็อกโกวิลลิงเคยกล่าวไว้ว่า วินัยคืออิสรภาพ เพราะวินัยคือสิ่งที่ช่วยให้คุณควบคุมชีวิตได้ และเมื่อคุณควบคุมชีวิตได้ คุณจะเลือกเส้นทางที่คุณต้องการได้อย่างอิสระ วินัยคือศิลปะที่ต้องฝึกฝน การจัดการตัวเองอย่างมีวินัยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มันคือศิลปะที่ต้องฝึกฝน การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน เช่นการตื่นตรงเวลา การวางแผนงานล่วงหน้า หรือการเลิกนิสัยที่ไม่ช่วยให้คุณก้าวหน้า จะค่อยๆทำให้วินัยกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณ คิดง่ายๆว่าชีวิตของคุณเหมือนต้นไม้ และวินัยคือรากฐาน ต้นไม้ที่มีรากแข็งแรงจะเติบโตได้ดีในทุกสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกับชีวิตของคุณ เมื่อคุณมีวินัย คุณจะเผชิญกับอุปสรรค และเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างมั่นใจ ผลลัพธ์ของวินัยคือชีวิตที่คุณออกแบบได้เอง เมื่อคุณฝึกฝนวินัยจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คุณจะพบว่าคุณสามารถควบคุมอนาคตของตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณจะเลิกเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ และเริ่มโฟกัสในสิ่งที่ช่วยให้คุณเติบโตและก้าวหน้า สุดท้ายนี้การจัดการตัวเองอย่างมีวินัยไม่ใช่เพียงแค่กุญแจสู่ความสำเร็จ แต่มันคือสิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจในตัวเอง และช่วยให้คุณเป็นคนที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในทุกๆด้าน เริ่มต้นวันนี้ครับ ฝึกจากสิ่งเล็กๆที่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย และคุณจะพบว่าชีวิตที่คุณเคยฝันไว้ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม ข้อที่สองคือการคิดบวก เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนชีวิต เคยไหมครับที่วันทั้งวันของเราพังลงเพราะเรื่องเล็กๆเรื่องเดียว อาจเป็นคำพูดไม่ดีจากใครบางคน หรือเหตุการณ์เล็กน้อยที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่กลับทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจ และเผลอปล่อยให้มันกลายเป็นพลังลบที่ครอบงำความคิดเราไปตลอดวัน หากคุณเคยเป็นแบบนั้น ผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เป็นมุมมองของเราต่อสิ่งเหล่านั้นต่างหาก การคิดบวกไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหลอกตัวเองให้เชื่อว่าโลกนี้ไม่มีปัญหา หรือมองข้ามความจริงที่เกิดขึ้น แต่มันคือการเลือกมองเหตุการณ์ต่างๆด้วยทัศนคติที่สร้างสรรค์ และหาหนทางเปลี่ยนสถานการณ์ที่ยากลำบากให้กลายเป็นโอกาส คุณเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ความคิดเป็นพลังแม่เหล็กไหมครับ สิ่งที่เราคิดบ่อยๆ จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต หากคุณคิดบวกและโฟกัสกับโอกาสมากกว่าปัญหา คุณจะพบว่าชีวิตมีพลัง มีความหวัง และมีทางออกเสมอ ลองนึกภาพดูนะครับ คนที่คิดลบตลอดเวลาจะมองโลกเหมือนกับว่าทุกอย่างมีแต่ข้อจำกัด แม้โอกาสอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็จะมองไม่เห็น แต่ในทางกลับกัน คนที่คิดบวกแม้เผชิญปัญหาใหญ่เพียงใด เขากลับสามารถมองเห็นแสงสว่าง และหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ได้ การคิดบวกคือการเลือกมุมมอง หลายครั้งเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร เช่นเมื่อคุณเจอความล้มเหลว แทนที่จะคิดว่าฉันไม่เก่งพอ ให้เปลี่ยนคำถามกับตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ นักคิดที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งอย่างวอลต์ดิสนีย์เคยกล่าวไว้ว่า ความยากลำบากทุกครั้งที่ฉันเผชิญ คือรากฐานที่นำพาฉันไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความคิดนี้สะท้อนให้เห็นว่า การคิดบวกไม่ใช่แค่การเพิกเฉยต่อความยากลำบาก แต่มันคือการมองเห็นคุณค่าและบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในทุกอุปสรรค เปลี่ยนความคิดเท่ากับเปลี่ยนชีวิต ลองนึกภาพดูนะครับ หากคุณเริ่มต้นวันด้วยความคิดลบ เช่นวันนี้ต้องเจอเรื่องแย่อีกแน่ๆ คุณจะพบว่าวันนั้นเต็มไปด้วยปัญหาและความเหนื่อยล้า เพราะสมองของคุณจะโฟกัสแต่สิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองตั้งต้นวันด้วยคำถามว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้นได้บ้าง หรือฉันจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆวันนี้ คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสและความสวยงามในชีวิต ฝึกคิดบวกให้เป็นนิสัย การคิดบวกเป็นเหมือนกล้ามเนื้อครับ ยิ่งฝึกฝนยิ่งแข็งแรง คุณสามารถเริ่มฝึกได้ง่ายๆด้วยวิธีต่อไปนี้ เขียนสิ่งดีๆทุกวันก่อนนอน ลองเขียนสามสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่คุณรู้สึกขอบคุณหรือภูมิใจ ตั้งคำถามดีๆกับตัวเอง แทนที่จะถามว่าทำไมชีวิตถึงยากจัง ลองถามว่าฉันจะทำอะไรให้ชีวิตง่ายขึ้นได้ ล้อมรอบตัวเองด้วยพลังบวก เลือกคบคนที่ให้กำลังใจ อ่านหนังสือหรือดูเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจ เพราะเมื่อคุณฝึกคิดบวกจนเป็นนิสัย คุณจะพบว่าโลกเปลี่ยนไปในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด คุณจะรู้สึกว่ามีพลังที่จะทำสิ่งใหม่ๆ กล้าเผชิญกับอุปสรรค และที่สำคัญ คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนดีๆ และโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต สุดท้ายนี้ครับ การคิดบวกไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์หรือโชค แต่มันคือทักษะที่คุณสามารถฝึกฝนได้ เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนตาม เพราะจิตใจที่มองเห็นความหวังและโอกาสในทุกสถานการณ์ จะเป็นแรงผลักดันที่นำพาคุณไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณเจอปัญหา ลองหยุดคิดและถามตัวเองว่า ฉันจะมองเรื่องนี้ในมุมที่ดีได้อย่างไร เพราะเมื่อคุณคิดบวก ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยโอกาส และแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไปครับ ข้อที่ สาม การลงมือทำ คือเปลี่ยนแผนการให้กลายเป็นความจริง คุณเคยมีช่วงเวลาที่ความคิดดีๆ หรือเป้าหมายที่น่าตื่นเต้นวนเวียนอยู่ในหัว แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลยไหมครับ เราทุกคนล้วนเคยมีความฝันที่ดูยิ่งใหญ่ แต่เพราะความกลัวความลังเล หรือความรู้สึกว่ายังไม่พร้อม ทำให้เราเลื่อนมันออกไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไป และฝันนั้นก็กลายเป็นแค่ภาพลวงตาที่ถูกลืม การลงมือทำเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความสำเร็จ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าแผนการของคุณสมบูรณ์แบบแค่ไหน แต่เกี่ยวกับว่าคุณกล้าพอที่จะเริ่มต้นหรือไม่ และพร้อมที่จะเรียนรู้จากการเดินทางไปข้างหน้าหรือเปล่า การลงมือทำสำคัญกว่าการรอความพร้อม หลายคนมักคิดว่าต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนถึงจะเริ่มต้น แต่ความจริงก็คือ ไม่มีวันไหนที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้น หากคุณรอจนมั่นใจเต็มร้อย คุณอาจพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปแล้ว เพราะความสำเร็จไม่ได้มาจากการคิดที่ดีเท่านั้น แต่มาจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างง่ายๆ หากคุณอยากเริ่มต้นธุรกิจ แต่เอาแต่รอว่าเงินทุนยังไม่พอ หรือไอเดียยังไม่สมบูรณ์ คุณอาจจะไม่ได้เริ่มเลย แต่คนที่ลงมือทำทันทีแม้ยังไม่พร้อมเต็มที่ เขาจะค่อยๆเรียนรู้และปรับตัวจากประสบการณ์ที่ได้ลองทำ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาก้าวหน้า สิ่งที่มักขัดขวางเราไม่ให้ลงมือทำคือความกลัวครับ กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าสิ่งที่เราทำอาจไม่ดีพอ หรือกลัวว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร แต่คุณรู้ไหมครับ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือบทเรียนที่ช่วยให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ขวางเราไว้คือความคิดที่ว่ายังไม่พร้อม แต่ในความเป็นจริงคุณไม่จำเป็นต้องพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเริ่มต้น บางครั้งแค่กล้าเริ่มก้าวแรก ความพร้อมและความมั่นใจก็จะตามมาเองระหว่างทาง การลงมือทำไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยสิ่งใหญ่โต ลองเริ่มจากก้าวเล็กๆที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้ ถ้าคุณอยากเขียนหนังสือ ให้เริ่มจากการเขียนวันละหน้า ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดี ให้เริ่มจากการออกกำลังกายเพียง สิบ นาทีต่อวัน ถ้าคุณอยากสร้างธุรกิจ ให้เริ่มจากการหาข้อมูลและลงมือทำทีละนิด สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้น เพราะเมื่อคุณเริ่ม คุณจะสร้างแรงผลักดันที่ช่วยพาคุณก้าวต่อไป การลงมือทำคือการสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ เมื่อคุณลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ มันจะกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวคุณ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดตั้งแต่แรก แต่คือคนที่ยืนหยัดทำสิ่งที่ต้องทำจนกว่าพวกเขาจะเก่ง ความสำเร็จจึงไม่ใช่ผลลัพธ์ของโชค แต่เป็นผลสะสมจากการกระทำในทุกๆวัน เฮนรี่ฟอร์ดผู้ก่อตั้งบริษัทฟอร์ดเคยกล่าวไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเห็นทั้งบันได เพียงแค่ก้าวขึ้นบันไดขั้นแรก ประโยคนี้บอกเราว่า คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างในตอนเริ่มต้น แต่ถ้าคุณกล้าก้าวแรก เส้นทางที่เหลือจะค่อยๆเปิดเผยตัวมันเอง การลงมือทำไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้น แต่ทุกครั้งที่คุณลงมือ คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณพัฒนาขึ้น สิ่งที่สำคัญคืออย่ากลัวความผิดพลาด เพราะความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของกระบวนการความสำเร็จ การลงมือทำคือจุดเปลี่ยนของชีวิต เมื่อคุณเริ่มลงมือทำ คุณจะพบว่าชีวิตไม่ได้ยากอย่างที่คิด คุณจะเห็นความก้าวหน้าทีละเล็กทีละน้อย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณมีกำลังใจในการเดินหน้าต่อ สุดท้ายนี้ ความสำเร็จไม่ใช่ผลลัพธ์ของการวางแผนที่ดีที่สุด แต่คือการลงมือทำและเรียนรู้จากสิ่งที่คุณได้ทำ ไม่มีใครเริ่มต้นโดยไร้ข้อผิดพลาด แต่สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้และไม่หยุดพัฒนา ดังนั้นวันนี้อย่ามัวแต่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ลองถามตัวเองว่า ฉันสามารถเริ่มอะไรได้ตอนนี้และลงมือทำทันที เพราะทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ล้วนเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ และเมื่อคุณลงมือทำ ชีวิตที่คุณฝันไว้ก็จะไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สุดท้ายแล้วความสำเร็จในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคชะตาหรือพรสวรรค์ แต่มันเกิดจากสิ่งที่คุณเลือกทำในทุกๆวัน การจัดการตัวเองอย่างมีวินัย การมองโลกด้วยความคิดบวก และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คือสามสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายที่ฝันไว้ การจัดการตัวเองเป็นเหมือนการสร้างรากฐานให้ชีวิต เปรียบเสมือนบ้านที่แข็งแรง รากฐานต้องมั่นคงก่อน หากคุณสามารถควบคุมตัวเองได้ คุณจะจัดการกับทุกอย่างรอบตัวได้อย่างมั่นใจ การคิดบวกคือแสงสว่างที่ช่วยนำทางในวันที่มืดมน มันไม่ใช่การเพิกเฉยต่อปัญหา แต่คือการเลือกที่จะมองหาโอกาสในทุกอุปสรรค และการลงมือทำคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความเป็นจริง การคิดที่ดีเพียงอย่างเดียวไม่สามารถสร้างความสำเร็จได้ แต่การลงมือทำแม้เพียงก้าวเล็กๆในวันนี้ จะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ลองมองชีวิตของคุณเหมือนกับต้นไม้ที่กำลังเติบโต วินัยคือรากที่ช่วยให้ต้นไม้มั่นคง ความคิดบวกคือแสงแดดที่หล่อเลี้ยง และการลงมือทำคือการรดน้ำที่ช่วยให้ต้นไม้ผลิดอกออกผล ชีวิตที่คุณต้องการเริ่มต้นได้จากวันนี้ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือข้ออ้างหยุดคุณจากการพัฒนาตัวเอง ทุกความเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากก้าวแรกเพียงก้าวเดียว และไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่จุดไหนของชีวิต สิ่งที่สำคัญคือคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ จำไว้ครับว่าความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่คุณรอคอย แต่มันคือสิ่งที่คุณลงมือสร้าง ไม่มีอะไรสายเกินไปถ้าคุณเริ่มต้นในวันนี้ ฝึกฝนวินัย มองโลกในมุมใหม่ และกล้าที่จะลงมือทำ คุณจะพบว่าชีวิตที่เคยดูไกลเกินเอื้อม อาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ดังนั้นเริ่มวันนี้ลงมือทำในสิ่งเล็กๆ ที่จะพาคุณเข้าใกล้ความฝันทีละก้าว เพราะชีวิตที่คุณอยากได้อยู่ในมือของคุณเอง พร้อมหรือยังที่จะสร้างชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเอง คุณคือผู้ออกแบบชีวิตตัวเอง และความสำเร็จเริ่มต้นจากการตัดสินใจในวันนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับ